มาเบิ่งข้าวนาลูกชายหล่ามูลขอนพี่น้อง ถ่ารถเกี่ยว พุ้นน่ะ เพิ่นกำลังออนซอนข้าวเพิ่นพี่น้อง เพิ่นว่าสิให้ได้ไร่ละตันว่า ว่าซั่น สิได้ไร่ละตัน เพิ่นดำกับลูกสาวหล่าเพิ่น ดำแข่งกัน ดำวันที่สิบสองสิงหานี่พี่น้อง กขหก ขอพันกขหกเพิ่นพากันดำวันที่สิบสองสิงหา พุ่นเจ้าของนาเพิ่นฮอดเถียงแล้วบัด ออนซอนเพิ่นออนซอนข้าวเพิ่นงาม ดำละลาดำวันที่สิบสองสิงหา ฮวงข้าวเพิ่นงามคักพี่น้อง จั่งค่อยมาลุ้นนำกันว่า ถ้ารถเกี่ยว ถ้ารถมาเกี่ยวให้ มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักอุ้ม เพิ่นว่าสิให้ได้ไร่ละตันพี่น้อง เบิ่งฮวงข้าวเพิ่นดู เป็นตาได้บ่